ก่อนอื่นนะคะ คุณป้าขออนุญาตส่งกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทางภาคเหนือนะทาง หลายๆจังหวัดทางภาคเหนือแล้วค่ะที่กำลังมีปัญหาประสบภาวะน้ำท่วมนะประสบภัย เขาเรียกว่าภัยพิบัติกันและกันน้ำท่วมสูงนะทำให้บ้านเรือนเสียหายพัฒนาคาที่อยู่อืมก็ขออนุญาตส่งกำลังใจให้ผ่านหน้าจอนะใครที่กำลังหิวโหยนะก็คุณป้าก็เป็นกำลังใจให้นะคะขออนุญาตมองตานะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับ คนเหนือผ่านทางหน้าจอนะคะอืมจะส่งเงินทองอะไรข้าวของไปก็ยังว่านะคะกลัวกลัวว่า จะเป็นการติดหนี้บุญคุณนะจะส่งเงินไปช่วยรัฐบาลก็เดี๋ยวประชาชนจะติดหนี้รัฐบาลอืมสำหรับอ่าประเทศไทย ในตอนนี้ก็เราก็มีนายกที่เก่ง นะเข้าไปร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยการผัดข้าวแบบไม่ใช้แก๊สให้กับประชาชนคนไทยได้รับประทานกันนะ ดีมากดีงามแล้วค่ะประเทศไทยในเวลานี้นะ อ่าแล้วก็มันจะมีดราม่าเกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับถุงพระราชทาน เมื่อหลายปีก่อนนะคุณป้าก็เคยคอมเมนต์นะ สมัยตั้งแต่นู่นแหละปีห้าสี่อ่ะพูดง่ายๆอืม ปีห้าสี่อ่ะที่มีนางยกหญิง ใส่รองเท้าหลุยส์วิตตองรองเท้าบูทหลุยส์วิตตองนะไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนออยู่ที่ จังหวัดแถวแถวอ่างทองสุพรรณบุรีสมัยนั้นนะน้ำท่วมสูงอ่ะเออก็มีนางยกท่านไป อ่าร่วมทุกข์ร่วมสุขให้กำลังใจด้วยการใส่รองเท้าบูทหลุยส์วิตตองไปลุยน้ำท่วมให้ประชาชนได้เห็นเป็นบุญตาอืมนะก็ มันก็มีดราม่าถุงพระราชทานแบบนี้แหละอืมป้าก็เลยบอกป้าก็คุยกับในกลุ่มมาแหละประมาณว่าเออถุงพระราชทานสถาบันก็ยังดีนะมีถุงพระราชทานอืมก็มีคอมเมนต์หนึ่งเหมือนคอมเมนต์ทุกวันเนี่ยเหมือนในโซเชียลทุกวันนี้เลยอืมมาถามว่าถุงพระราชทานเนี่ย เป็นเงินมาจากไหนคุณป้ารู้อืมคนที่มีสติปัญญา รู้อ่ะถุงยังชีพกับถุงพระราชทานเนี่ยรู้ที่มาที่ไปอ่ะถ้าคนมีความรู้นะ อืมแต่ถ้าคนไม่มีความรู้มันก็จะถามแบบนี้แหละ ถามว่าป้าตอบมันไหมว่าถุงพระราชทานมาจากไหนเอาเงินมาจากไหนมาทำอะไรเงี้ย คือป้าไม่ตอบบางครั้งอืมคนบางคน มันก็โง่เกินกว่าที่เราจะ กินอาหารแล้วก็ย่อยออกไปทางทวารให้มันกินนะคะปล่อยมันอยู่ตรงนั้นให้มันอยู่กับความโง่งมของมันให้มันงงสงสัยไปชั่วชีวิตลูกหลานของมันแหละว่าถุงพระราชทานเนี่ย เอาเงินมาจากไหนเอางบประมาณมาจากไหนปล่อยให้มันโง่ไปไม่ต้องไปตอบโต้มันหรอกคนบางคนมันก็ขุดยากไงปล่อยมันเน่าตายเป็นบัวเต่าถุยอยู่ใต้น้ำนั่นแหละค่ะก็ ท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนขอให้ท่านนะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ ไปได้ด้วยดีนะคะก็ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ